เธอเป็นใครอะ
ที่รัก นี่มันแฟนฉันนะ จะเป็นที่รักเธอได้ไง พี่มิงคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เอมี่จ้ะ น้องสาวพี่เอง
ค่ะ น้องสาว พี่น้องท้องเดียวกันเลยล่ะค่ะ
ก็แล้วไปค่ะ แต่พี่มิงคิดบ้าอะไรอยู่คะ ถึงให้เราแต่งตัวเหมือนกันขนาดนี้
เปล่านะจ๊ะพลอยคือเรื่องแบบนี้พี่ไม่รู้เรื่องนะอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญจ้ะใช่
งั้นก็แล้วไปค่ะ แต่ตอนเนี้ยเรากลับบ้านไปตากแอร์เย็นได้ไหมคะ หนูร้อนจนตัวเหนียวไปหมดแล้วค่ะ ชวนน้องพี่ไปด้วยสิคะ
เออไม่ได้หรอกนะพลอยคือว่า เอมี่เขามีธุระน่ะ
ไม่นะคะ หนูว่างพอดีเลยค่ะ หนูก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะ ครอบครัวอื่นของพี่อะ
ครอบครัวอื่น หมายความว่าไงคะ
เออ <laughs> หมายความว่าครอบครัวที่พี่สร้างและก็ครอบครัวที่ให้กำเนิดพี่มาไงจ๊ะใช่ไหมเอมี่
ก็คงงั้นค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวที่พี่สร้างแหวะ
อะไรวะกูก็มารถเมล์ของกูดีๆรถไฟชนกันเฉยเลยโอ้
ตามสบายเลยนะ คิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองก็ได้
ค่ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย เหมือนบ้านฉันทุกซอกทุกมุมเลยอะ
บ้านฉันสวยไหม นี่พี่มิ้งเป็นคนออกแบบจัดเองหมดเลยนะ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เหมือนบ้านฉัน บ้านในฝันของฉันเลยค่ะ
เออ คุ้นๆเนาะ
เอมี่พี่จัดห้องให้แล้วอ่ะขึ้นไปพักสิ
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะพี่สะใภ้
โธ่ไม่เอานะพลอยนี่พี่เพิ่งกลับมานะพลอยจะให้น้องสาวของพี่มาอยู่บ้านเดียวกับพี่ได้ไง
นี่พี่ยังมีหน้ามาไม่พอใจอีกเหรอคะ หนูต่างหากที่ต้องกอด หนูคบกับพี่มาตั้งห้าปี ทำไมหนูไม่รู้เลยว่าพี่มีน้องสาว
คือว่าพี่กลัวปัญหาเรื่องพี่สะใภ้กับน้องสะใภ้น่ะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นพลอยจะเครียดได้เลยนะพี่ทำนี่เพื่อพลอยเลยนะจ๊ะอย่ากลัวพี่เลยนะ
แน่ใจนะคะว่าไม่ได้โกหก
ด้วยเกียรติของชายชาติทหารเลยครับพี่อะรักพลอยคนเดียวเลยนะ
ค่ะ หนูก็รักพี่นะคะ นี่ เป็นพี่น้องกับพี่มิงมากี่ปีแล้วล่ะ
ก็ ห้าปีแล้วล่ะค่ะ อุ๊ย ไม่ใช่สิ เป็นพี่น้องก็ต้องเป็นมาตั้งแต่เกิดสิคะ
บังเอิญจังเลยเนาะ ฉันเองเนี่ยก็คบกับพี่มิงมาห้าปีแล้วเหมือนกัน
ทำอะไรอยู่อะครับ
อ๋อ กำลังฉลองนะคะ ที่ได้รู้ความจริง
ความจริงคือหนูได้เจอกับน้องสาวพี่มิงไงคะ แหม คบกันมาตั้งห้าปี หนูไม่ระแคะระคายเลย
แหมไม่คิดเลยนะครับว่าทั้งสองคนจะเข้ากันได้ดีขนาดนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะพี่น่าจะพารู้จักกันตั้งนานแล้วนะ
จะรู้ช้าหรือรู้เร็วเนี่ย สักวันก็ต้องรู้อยู่ดีอะค่ะ เออพี่มิ้งคะ วันนี้น้องสาวพี่นอนบ้านเรานะคะ
ไม่ได้ เอ่อ คือว่าเอมี่เขาต้องดูแลลูกน่ะ
มีลูกด้วยกันแล้วเหรอ เออ เธอมีลูกแล้วเหรอ
เป็นลูกสาวนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย พ่อเขาก็ช่วยกลับบ้านมาดูแลลูกสาวบ่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ
แหมเอมี่ อย่าไปพูดถึงสามีแบบนั้นสิบางทีเขาอาจจะ ยุ่งกับงานก็ได้นะ
ผู้ชายไร้ความรับผิดชอบแบบเนี้ยทิ้งๆไปเถอะค่ะ
ชนค่ะ
แปลกว่ะ ว้าว พลอย ชุดอะไรเนี่ย
ก็ หนูไม่ได้เจอพี่มิ้งตั้งนาน พี่มิ้งไม่คิดถึงหนูเหรอคะ
เฮ้ย คิดถึงสิจ๊ะคิดถึงมากมากเลยนะแต่ว่า น้องสาวพี่อยู่อะค่ะ
เออ ก็แค่น้องสาว ไม่ใช่เมียพี่อีกคนสักหน่อย ทำไมต้องแคร์ด้วยล่ะคะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะพลอยคือว่า พี่พี่เขินน้องสาวพี่นะ
งั้นก็อดค่ะ
โอ๊ย พลอยเดี๋ยวก่อนสิอุ๊ยก็แค่ปิดประตูไงโธ่ อดแล้วกู
ให้ฉันทำแทนไหมล่ะคะ พี่
เอมี่ เข้ามาทำไมเดี๋ยวพลอยมาเห็นก็ซวยหรอก
ทำไมล่ะเมียอีกคนไม่ทำก็ให้มีคนทำแทน ก็น่าสนุกดีนี่
สนุกเหรอนี่ เอมี่ไม่ได้โกรธพี่เหรอที่พี่แบบ
มีโลกสองใบน่ะเหรอคะ
ไม่ใช่นะเอมี่ไม่ใช่คือว่า พี่รักเอมี่กับลูกมากเลยนะแต่กับพลอยอ่ะพี่แค่พลาดพี่พยายามจะบอกเลิกมาแล้วมันไม่ยอม นะพี่รักเอมี่มากเลยนะเชื่อพี่เถอะ
ค่ะฉันเชื่อพี่
ขอบคุณนะถ้าอย่างนั้น เราสองคนมาทำลูกเพิ่มกันอีกคนไหม
แต่พี่น้องกันเนี่ยเขาไม่ทำแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวที่เอมี่ โถ่เอ้ย มาทำให้อยากก็จากไปอีก อดกูอด กลับมา
เอมี่ทางนี้
ไอ้มีมันคงคิดว่าเราโง่มากมั้งถึงจะเชื่อคำโกหกของมัน
มันคงคิดว่ามันฉลาดสับรางเก่ง ที่แท้มันกระจอกนั่นแหละ
มันต้องชดใช้ที่ทำกับพวกเราสองคนไว้ เสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึก นี่ถ้าเราไม่เจอกันในวันนั้นนะ ฉันก็คงโง่ไปตลอดชีวิต
ไม่มีทางที่คนชั่วอย่างมันจะปิดเรื่องนี้ได้นานหรอก เธอไม่ได้โง่เธอแค่ไม่รู้ ก็เหมือนฉัน ที่ไม่รู้เหมือนกัน เรามาทำเรื่องนี้ให้มันจบ
ตกลง
ฮัลโหลค่ะพี่มิ้ง เออคือว่าหนูเปลี่ยนใจแล้วค่ะหนูอยากเปลี่ยนบรรยากาศ พี่มิ้งมาหาหนูที่สวนสาธารณะหน้าหมู่บ้านได้ไหมคะ
หืม เอาจริงเหรอจ๊ะพลอย
ไม่เห็นต้องกลัวอะไรนี่คะ หนูมีเซอร์ไพรส์พี่ด้วยนะ
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวพี่จะรีบไปหาเลยจ้าอู้หู โอ้เซ็กซี่ว่ะ จ้าเอ๋โอ้ยพลอย ทำไมถึงตัวหอมแบบนี้อะจ๊ะ
หอมมากเลยเหรอ
เอมี่ ทำไมถึงเป็นเอมี่ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอะ ตกใจเหรอคะ ต้องหนูมากกว่าที่ต้องตกใจที่พี่คบซ้อนอะ
พลอย เล่นบ้าอะไรเนี่ยพี่งงไปหมดแล้วนะ
ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อ
พี่มีลูกมีเมียที่น่ารักอยู่แล้วพี่มาหักหลังหนูทำไมพี่คิดว่าการกินน้ำใต้ศอกมันมีความสุขมากเหรอ
พลอยพลอยพลอยคือ พี่รักพลอยนะ พี่ขอโทษพลอยอย่าโกรธพี่เลยนะ
แล้วฉันล่ะฉันกับลูกล่ะพี่ไม่รักฉันกับลูกบ้างเลยเหรอ
เอมี่พี่ก็รัก ก็เออก็รักทั้งสองคนไงก็เลยทำแบบนี้ ทำไมวะที่ผ่านมาพี่ก็เลี้ยงดูพวกเราอย่างดีอะเรื่องมันแค่นี้เองจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไมเรา
เห็นแก่ตัว จับปลาสองมือไอ้ทุเรศ
เราหย่ากัน แล้วหลังจากเนี้ยอย่าได้หวังว่าพี่จะได้เห็นหน้าลูกอีก พี่มันไม่ดีพอที่จะเป็นพ่อของลูกหรอก
เลิกก็เลิก พลอย พี่พี่เลิกกับเอมี่แล้วนะ งานแต่งงานของเราจะไม่ยกเลิกใช่ไหม
ฉันฉลาดพอที่จะไม่เลือกพี่ คนอย่างพี่อ่ะมันไม่ควรเหลือใครเลยด้วยซ้ำ
รักสองคนเหรอ รักสองคนเท่ากันมันไม่มีหรอกนะมีแต่พี่นั่นแหละที่รักตัวเอง
ไอ้ทุเรศ ไปกันเถอะนี่ ลูกผู้หญิงแบบเรา มีสิทธิ์เลือกอีกเยอะ
เออไปเลยเว้ย ไปหมดเลย ไม่ง้อหรอก ภาระกูจะได้หมดสักที ถ้าลูกมาถามหาพ่อมันนะก็ไปบอกว่ากูเป็นพ่อมัน แม่งเฮ้ย กูไม่ง้อหรอกเว้ย อย่างกูเนี่ยหาได้เยอะ เฮ้ย หมอครับ เมียกับลูกผมอยู่ที่ไหนนะครับเขาเขามาเยี่ยมผมบ้างไหม
ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุก็ไม่มีใครมาเยี่ยมคุณเลยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
พลอย เอมี่ ลูกพ่อ พ่อขอโทษ